ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก แนะนำเพจชยันต์เกมมิ่ง รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกมากมาย ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาล่า Ruud Gullit กันนะครับ กับสกิลพิเศษ Phenomenal Finishing นะครับ ร่างนี้จะมาในสไตล์ Deep Lying Forward อายุ 26 ปีนะครับ มาในร่าง AC มิลาน ถือว่าครบเครื่องแล้วก็ติดตัว meta แน่นอนครับ ค่าพลังสูงสุดก็จะอยู่ที่ 106 ครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับ เรามาลุ้นที่ 900 แรกเลยนะครับ หลังคาดำเปิดหัว โอ้โห เกลือนะครับ 900 แรก แบบสีไฟแบบนี้ไม่ได้ลุ้นนะครับ จะเป็นอาร์เซนอลนะครับ ตอนแรกก็ยังลังเลนะครับว่าจะเอาไหม แต่ว่าพอดีไม่มีร่างเก่าครับ ก็ต้องตามล่าหาร่างใหม่ เพราะว่ากุลิตก็ติด meta ทุกตัวอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นตัวที่ครบเครื่อง ใช้ได้หลายตำแหน่งมากครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ 900 ที่ 2 ขอใส่สูตรนะครับ cancel 2 ครั้ง แล้วก็กดไปเลยครับ ไฟไม่มานะครับ 900 ที่ 2 ยังเกลือครับ แพ็คนี้ก็ค่อนข้างน่าเปิดเลยนะครับ เพราะว่ามีลิเบอรี่ด้วยกับสกิลพิเศษ Momentum Dribbling นะครับ ก็น่าใช้เลยนะครับ ความคล่องตัวหรือว่าสายปีกต้องมีครับ 900 ที่ 2 ก็ยังไม่เห็นเงา Ruud Gullit เลยครับ แต่เราอย่าไปท้อนะครับ 900 ที่ 3 ไม่ต้องคิดเยอะครับ โอ้โห เป็นไฮไลท์นะครับ การไฮไลท์ ยังไม่เห็นเงา epic เลยนะครับ กี่รอบแล้วเนี่ย สามรอบแล้วครับ 900 ที่ 3 เอาเปลี่ยนสี โอ้โห เสื้อแบบนี้ลิเบอรี่นะครับ โอเคครับ พอได้อยู่นะครับ ลิเบอรี่ร่างนี้ก็น่าใช้นะครับ เป็นสายปีก มากับสกิล Momentum Dribbling นะครับ สกิลเลี้ยงบอลสำหรับสายปีก ร่างนี้ก็คล่องนะครับ แต่ความคมกับจะบางหน่อยนะครับ แต่ก็ใช้ได้ครับ ถือว่ามาให้เห็นเงา epic แล้วนะครับ พอมีหวังแล้วครับ เหลือ 3,000 ทองสุดท้ายนะครับ ขอให้ไม่เติมเพิ่มก็พอครับ เหลือ 120 ตัวนะครับ กุลิตเท่านั้นนะครับ ตามหากุลิตเท่านั้น ริเบอรี่ผมก็ยังไม่มีนะครับ ก็น่าใช้อยู่ 900 ที่ 4 โอ้โห เป็นไฮไลท์อีกแล้วครับ ขอบแบบนี้ เปลี่ยนสีเหมือนเดิมไหมเปลี่ยนสีไหมเอ้ย เสื้อแดงหน้าลุ้นอู่อิตาลี ต้องการเสื้อแดงดำนะครับปีศาจแดง เหลือตัวเดียวในแพ็คแล้วครับ ที่ต้องการ กลัวมันลึกนะครับ เพราะว่าตอนนี้900ที่4ก็ยังไม่ออกครับ ไป900ที่5 50ตัวแล้วโอ้โห พี่โคบอกหวานเจี๊ยบนะครับแบบนี้ จะครึ่งแพ็คแล้วนะครับ กุลิตยังไม่มาเลย ปิกฟอร์ดนะครับเป็นประตูอีกแล้ว เหลือ 1,200 ทองนะครับ จะครึ่งแพ็คแล้วนะครับ กุลิตขอกุลิตตัวเดียวครับลาอูนี่ไม่เอาแล้วนะครับ แต่มันในสไตล์ hole player นะครับลาอูแต่ไม่เอาครับเอากุลิตโอ้โห ไม่มีวี่แววเลยครับ ไม่มาก็ต้อง เอาจนมานะครับเดี๋ยวเราต้องไปเติมทองเพิ่มครับฮอยลุนนะครับโอ้โหเบอร์9ยังไม่มีร่างดีๆมาให้เปิดเลยนะครับฮอยลุน แต่วันจันทร์ก็จะเป็นรายการนะครับวันจันทร์ก็ต้องรายการถ้าใครแต่มาในสไตล์ Destroyer นะครับรายการ ไม่รู้ว่าคนจะเปิดกันเยอะไหมครับเดี๋ยวเราไปเติมทองเพิ่มมันก่อนนะครับ อีก 3,000 ทองนะครับ ต้องไปให้สุดครับ ถ้าผมมีร่างเก่าก็น่าจะไม่เอาครับแต่ว่า ตัวใหม่ก็ต้องสุดกว่าครับ106ครับกุลิตโอ้โห ยังอยู่นะครับ ผ่านมาครึ่งแพ็คแล้วนะครับกุลิตยังไม่ออกเลยนะครับลาอูไม่เอานะครับไม่ต้องการเลยครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับลาอู มาร่างไหนก็ ไม่ติดเมตาเลยครับ แพ็คนี้ก็ต้องการแค่กุลิตนะครับ พระเอกของเราในแพ็คนี้ เป็นตัวครอบจักรวาลนะครับ Ruud Gullit ได้หลายตำแหน่งมากครับ มานะครับถึงครึ่งแพ็คกันแล้วนะครับ80ตัว จะเลยครึ่งแพ็คกันแล้วนะครับ อีก900ทอง let's go โบ โอ้โห อันนี้โดน โคนามิเล่นแล้วนะครับ มีติดเลเซอร์มานะครับแต่เสื้อสีเสื้อไม่ใช่ครับโอ้เป็น ไฮไลท์นะครับ ครึ่งแพ็คแล้วนะครับไปกันใหม่ลุยกันต่อครับ โมนาโก การ์ดไฮไลท์ จะเหมาไม่เหมานะครับแพ็คนี้ เหลือ 1,700 ทองนะครับ900 ทองนะครับกดไม่ต้องรอแล้ว900 ทองโอ้โห แพ็คนี้เจ็บหนักอยู่นะครับมาถึงครึ่งทางแล้วครับ เชฟเชงโก้นะครับกดข้ามเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปเติมทองเพิ่มนะครับให้มันเหลือ เปิดทีละ900แล้วกัน เดี๋ยวเรามาชมอีก900ทองนะครับ อย่าเกลือก็พอครับอย่าเหมาก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าพูดอย่าเกลือก็ไม่ทันแล้วครับเหลือ60ตัวสุดท้ายก็เกลือแล้วนะครับ ต่อไปก็ลุ้นแค่ว่าอย่าเหมาพอครับ50ตัวสุดท้ายโอ้โหยังไม่มานะครับเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับ พี่โคแจกหนักแจกจริงนะครับไม่ไฮไลท์ก็ standard นะครับ epic กูอยู่ไหน เป็นบาซ่านะครับ ใคร ตอเลสนะครับเฟรันตอเลส เอามาใช้ full บาซ่าก็ได้นะครับ เพราะว่าผมมีทำ full บาซ่าไว้อยู่ ยังขาดอีกหลายตัวเลยนะครับ เอาละครับต้องเติมเพิ่มนะครับเหลือ10ทองสุดท้ายกับอีก50ตัวในแพ็คนะครับกูลิตยังไม่มีวี่แววออกมาเลยนะครับ ต้องเติมเพิ่มแล้วนะครับ อีก 3,000 ทองโอ้โห standard นะครับแจก standard ยับยับเลย ไม่ดูมาแล้วครับ เวนเนอร์ ผมว่ามีแววเหมานะครับแบบนี้ เหลือกี่ตัวครับโอ้โหเหลือ40ตัวนะครับ ขอไม่หมดทองนี้นะครับ ขอแค่ไม่เติมเพิ่มแล้วนะครับไม่เอาถ้าตัวสุดท้ายนะมาโอ้โห โอเคครับแพ็คนี้ผมทำใจไว้แล้วนะครับ ว่า ยังไงก็ไม่คุ้มนะครับ ถึงไหนถึงกันนะครับแต่ว่า เป็นตัวที่คุ้มค่านะครับถ้าเอาไว้ใช้งานยาวๆ ครบเครื่องแน่นอนนะครับถ้าเหมาก็ถือว่าโอเคครับ30ตัวสุดท้ายนะครับ จะออกเลยไหม กูลิตนะครับลาอูไม่ต้องก็ได้โอ้โห เครียดเลยนะครับแบบนี้ เลเซอร์มีลุ้นไหมครับ อุ้ยสีดำๆไม่ใช่นะครับลีกเบลเยียม ฮาซานะครับ เหมือนจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเป็นพี่น้องกับฮาซา หรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับไฮไลท์โอ้ไฮไลท์มา2ตัวเลย โอเคครับ20ตัวสุดท้ายนะครับ เศร้าจริง เอาให้มันครบ 1,000 ทองนะให้มันกดทีละ900แล้วกัน หลังคาดำหลังคาดำ Ruud Gullit หลังคาดำจบไป จะได้ไม่ต้องเติมเพิ่ม โอ้โหยังไม่ดำอีกนะครับ ไม่ได้ดีใจเลยนะมันออกมาเนี่ยเหลือ20ตัวสุดท้ายเปิดไปก็เหลือแค่10ตัวนะครับ โอเคมากุลิตอยู่ครับเดี๋ยวลาอูไปเล่นเก็บอีเวนต์เอาแล้วกันครับแล้วก็มาค่อยๆเปิดเอา โอเคครับ แพ็คนี้ก็ยังไม่ตามเป้านะครับ เพราะว่าโดนไป ถึง 140 ตัวเลยนะครับ ก็จะได้กุลิต เหลืออีก 10 ตัวเท่านั้นนะครับ ลาอูก็ว่าเดี๋ยวจะค่อยหยอดไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้เหลือกี่ทอง เหลือ200 ทองนะครับ เดี๋ยวค่อยๆหยอดทีละ100 ทองไปเผื่อลาอูออกนะครับ แต่ก็ต้องเปิดต่อแหละครับ เพราะว่ามันเหลือแค่ 10 ตัวแล้ว เพราะว่าได้ลาอูมาฟูมาดริดก็ได้นะครับ ก็ผมก็มีอีกร่างนึงอยู่นะ แต่ร่างนี้ก็มาใน Hole Player นะ แต่ก็ต้องเอาอะครับ มันเหลือ epic ตัวเดียวเองอะอยู่ในแพ็ค100 ทองหรือเปล่า ให้มันจบไปครับ โอ้โห โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเปิดไว้ก็เท่านี้ครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยนะครับ ผมก็จะมาเล่นในหน้า 3 นะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวเอากุลิตกับฟองลิเบอรี่ลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการอัพกันนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็น 11 30 882 นะครับ ถ้าใครอยากได้ 106 ก็ใช้โค้ดเป็นอินซากินะครับ แล้วก็ booster เป็น Striker Instinct นะครับ ส่วน skill นะครับ ให้เพิ่มก็จะมี Double Touch Sole Control แล้วก็ Aerial แย่งโหม่งนะครับ แล้วก็ One Touch Pass ประมาณนี้นะครับหลักๆ เดี๋ยวเรามาหา Double Touch กันเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวแล้วนะครับ ก็จะต้องใช้หลุยส์ซัวเรสนะครับ เป็นร่างเก่านะครับ ก็จะใช้มาเพิ่ม Double Touch ให้ Ruud Gullit นะครับ ไม่รู้คุ้มไหมนะครับ เพราะว่ายังมีร่างใหม่แล้ว เป็นร่างใหม่ Big Time นะครับ ก็ร่างเก่าก็ไม่น่าใช้นะครับ ก็ต้องเป็น ก็จับเป็นอะไรไปเลยแล้วกันครับ ก็เพิ่ม Sole Control อีก skill นะครับ หลักๆก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์สวยๆใน rank กันเลยนะครับ เดี๋ยวเอากุลิต ไปเล่นใน rank กันนะครับ มาดูจังหวะนี้นะครับ บอลอยู่ที่กาเลตเบลนะครับ ดูกุลิตวิ่งนะครับ โอ้โห โกงมากนะครับ AI ดีมาก speed ก็ไม่ธรรมดานะครับ ดูลูกนี้ โอ้โห ทำเข้าประตูตัวเองไปนะครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับ เบอร์ลิงแฮม กูลิตแทงให้ลิเบอรี่ไปแล้วครับ จรวดทางเรียบของเรา แล้วก็กดซ้ายเน้นๆไม่เข้านะครับ ฝั่งตรงข้ามก็สไลด์ไปเลยนะครับ ก็จะได้จุดโทษไปครับ เดี๋ยวเราจะเอาพระเอกของเรานะครับ สังหารจุดโทษเลย ดู Ruud Gullit นะครับ โอ้โห ง่ายไปนะครับ ไม่เข้า ดูลูกมง มงก็ยังไม่เข้านะครับ แต่เอาจริงๆ ครบเครื่องนะครับ ตัวนี้ ลูกโหม่งลูกกลางอากาศได้หมดนะครับ มาดูที่กาก้า มาดูลิเบอรี่บ้างนะครับ แปรสวยๆเข้าไปนะครับ 2-0 ลิเบอรี่นะครับ ตัวใหม่เพิ่งได้มา เพิ่งได้เล่นเหมือนกันนะครับ มาดูจังหวะนี้นะครับกาเลตเบลกาก้าดูดิครับแทงยาวๆให้ลิเบอรี่กูลิตแล้วก็หลอกไปหนึ่งทีแล้วก็ซ้ายโค้งๆนะครับง่ายๆเลยนะครับซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับตัวนี้ครบเครื่องสุดๆครับ ดูอีกจังหวะนะครับ มาให้กาก้าแล้วก็หลุดไปแล้วครับโอ้โหโดนเช็คล้ำหน้าแล้วก็ จังหวะได้แล้วก็หลอดม่วงเข้าไปนะครับซ้ายก็ได้นะครับ ยิงได้หมดนะครับ เอาละครับลิเบอรี่ตัดบอลได้นะครับ
Velocidad y decisión.
ก็จะหลอกให้กูลิตแล้วก็แปะโอ้โหแปะ ทำไมไม่อีกเสานะครับ
Le faltó un poco de precisión.
ลิเบอรี่ดักบอลได้แล้วก็แทงให้กูลิตอีกแล้วนะครับ กูลิต แล้วก็ชิปนิ่มๆครับ เกมนี้ก็ยิงไปถล่มทลายนะครับเรามาลองดูอีกเกมนึงนะครับ กาเลตเบลแล้วก็คูลิตหลอดม่วงโอ้โหมือแทบหักนะครับ ลูกมันแรงจัดครับ รับยังไงก็ไม่อยู่นะครับจังหวะนี้
Al protagonismo ocupando el territorio rival.
ลูกนี้เบลแทงให้กาก้าแล้วก็ยกหม่งนิ่มๆนะครับ ลูกหม่งก็ได้ครับ
No se puede ignorar el error
ที่เอโต้ม้วนหนึ่งทีให้โรนัลดินโญ่ แปะโอ้โห เข้าไปง่ายๆมาดูจังหวะหลุดจังหวะนี้เอโต้สไลด์บอลได้ fake shot หนึ่งทีแล้วก็ยิงซ้ายโอ้โหยังชนเอโต้กลับมาซ้ำได้นะครับ เรียบร้อย จังหวะสุดท้ายเอโต้ ปิด แล้วก็ double touch หลอดม่วงไปนะครับ เกมนี้ก็จบไปแล้วนะครับเป็นกุลิตนะครับพระเอกของเรา MVP ไปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ